จะพาคุณผู้ชมไปดูกาแฟอีสานค่ะ ที่สามารถพัฒนาสายพันธุ์ สู่การต่อยอดคุณภาพของกาแฟอีสานให้ดังไกลทั่วโลกเลย โดยต้นกำเนิดค่ะที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นแหล่งผลิตกาแฟส่งขายขนาดใหญ่ของการเริ่มต้นของคนในพื้นที่สู่การต่อยอดในอนาคตค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ โอ้ยยาวแฮง
บนที่ดินทำกินบ้านเพิ่มอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี
อันนี้ก็ยาวนะคะ คุณน้อง
เป็นของนายวิไลจันจิต ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟนายูงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งปลูกกาแฟโรบัสต้าชั้นเยี่ยม แต่เชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้ว่าจังหวัดอุดรธานีในดินแดนภาคอีสานก็ปลูกกาแฟได้ไม่น้อยหน้าภาคอื่นๆ ได้ทั้งคุณภาพและรสชาติ เพราะกาแฟที่นี่จะปลูกในพื้นที่ป่าที่อากาศเย็นทำให้สารกาแฟสมบูรณ์ เมล็ดเต็ม ถ้าเปรียบเทียบกับกาแฟที่อื่น นักชิมทั่วไปที่มาชิมที่โรงคั่วที่นี่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เทียบกันได้รสชาติไม่ต่างกัน โดยเฉพาะพันนายูง1และนายูง2แต่เอกลักษณ์เด่นคือนายูง2ที่มีลำต้น ใบ และเมล็ดเป็นสีม่วง อนาคตจะเป็นกาแฟที่มีราคาสูง และถือเป็นเอกลักษณ์ของต้นกำเนิดกาแฟนายูงที่นี่
คุณผู้ชมครับถ้าหากพูดถึงกาแฟหลายคนคงนึกถึงทางภาคเหนือและทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับแต่ที่อีสานบ้านเราครับที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ครับมีกาแฟพันธุ์พิเศษชื่อพันธุ์นายูง1และนายูง2ซึ่งเป็นกาแฟผลผลิตจากที่นี่สามารถส่งออกได้ทั่วประเทศนะครับ
วิไลจันจิตภูมิลำเนาเดิมเป็นคนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็นำต้นพันธุ์จากน้ำหนาวมาปลูกตอนแรกปลูกไม่เยอะประมาณ10ไร่พอได้ผลผลิตที่เป็นน่าพอใจก็เพาะพันธุ์เมล็ดเองแล้วขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆจนปัจจุบันปลูกอยู่ที่ประมาณ60ไร่สลับกับพืชไร่พืชสวนต่างๆจนกลายเป็นพื้นที่เรียนรู้โคกหนองนาและชมกาแฟจากไร่ชิมกาแฟผลผลิตจากที่นี่ต้นกาแฟของอำเภอนายูงจะติดดอกช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม เมล็ดจะสุกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมจากนั้นจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดือนมกราคมซึ่งตอนนี้ก็มีการสั่งจองผลผลิตเป็นจำนวนมาก
เกี่ยวกับกาแฟเหรอครับ
นายูงหนึ่งเนี่ยก็คือผมตั้งชื่อขึ้นเองโดย พอกาแฟปลูกแล้ว10ปีขึ้นไปเนี่ย10ถึง20ปีมันจะแตกต่างจากพันธุ์ แม่ก็คือที่เราเอามา ผมก็เลยมีความคิดว่าของเราอ่ะไม่เหมือนกับที่เราเอามาอยู่แล้ว ผมก็เลยตั้งชื่อขึ้นว่านายูงหนึ่ง โดยได้ กาแฟตัวเนี้ยได้ส่งเข้าไปเทสที่บริษัทเนสเล่ ก็เป็นที่ตอบรับเหมือนกัน
นอกจากจะปลูกกาแฟ มีโรงคั่วกาแฟ โรงสีกาแฟเองแล้ว คุณวิไลยังรับซื้อกาแฟจากเกษตรกรอำเภอนายูง ซึ่งจะมีการกำหนดคุณสมบัติรับซื้อตามเกรด แม้ตอนนี้ผลผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟนายูง จะมีแค่กาแฟคั่วบดเท่านั้น แต่ในอนาคตทางกลุ่มวางแผนจะทำเป็น 3 in 1 ซึ่งง่ายต่อการชงดื่ม และตอบโจทย์คอกาแฟได้มากที่สุดหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย วิไลคอฟฟี่ หมู่บ้านคีรีวงกตที่เป็นร้านใหม่ ก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว นั่งรถอีแต๊ก ชมไร่กาแฟ ชมน้ำตก และกินข้าวป่า ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี นอกจากจะได้ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้ว ยังได้ชิมกาแฟต้นกำเนิดกาแฟนายูงของวิไลคอฟฟี่อีกด้วย เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล ทีมข่าว NBT North East รายงานจากจังหวัดอุดรธานี